ให้ได้ใช้กันอย่างจุใจ ไม่ว่าจะเซาะร่องตรง ลบเหลี่ยมมุม ฉลุลายหรืออักษรก็กลายเป็นงานง่าย เสร็จไว ด้วยกำลังมอเตอร์ 600 วัตต์ ความเร็วรอบสูงสุด 35,000 รอบต่อนาที ที่จะทำให้งานเซาะร่องวงกบประตูหน้าต่าง ผิวพื้นบัวฝ้า ราวบันได หรือแกะสลักเฟอร์นิเจอร์ ออกมาได้อย่างสวยงามอ่อนช้อย หัวจับดอกขนาด 6.35 มิล ตัว trimmer น้ำหนักเบา เหมาะมือ ควบคุมทิศทางได้ง่าย มีแผ่นยางกันลื่น ช่วยให้จับสบาย มีสเกลที่ข้างตัวเครื่อง บอกระยะความลึกชัดเจน ฐานหรือเสื้อ trimmer เป็นพลาสติกใส ช่วยให้มองเส้นตัดได้ถนัด นอกจากนี้ยังมาพร้อมไกด์นำตัด 2 ชนิด ช่วยให้จับงานได้แม่นยำ รอยตัดตรงสวยเสมอกันอีกด้วย สร้างสรรค์งานได้ตามที่ใจต้องการ เปลี่ยนแผ่นไม้ธรรมดา ให้กลายเป็นเฟอร์หรูมีราคา จนลูกค้าต้องเอ่ยปากชม ด้วยชุด trimmer OSUKA OS 370พร้อมดอก 12 ชิ้น และอะไหล่ครบชุดที่เราแถมประกันศูนย์ให้อีก 6 เดือนเต็ม สามารถทักแชทเข้ามาจับจองได้เลยนะครับ
ก็สวัสดีครับพบกัน วันนี้ก็ตรงกับวัน พฤหัสบดีนะครับวันพฤหัสบดีที่ 26 เดือน มกราคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ก็วันนี้ก็ตรงกับ วัน ขึ้น 5 ค่ำเดือน 3 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ปีสากลก็คือเดือนมกราเดือน 1แต่ว่าถ้าเป็นปีไทยก็เป็น เดือน 3 นะครับปีไทยเป็นเดือน 3 นะครับ ก็เป็นช่วงหลังตรุษจีน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับสำหรับพวกทำวันที่ทำการ วันมงคลนะครับวันนี้วันดี ก็พบกันวันนี้อีกก็เป็นอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็เป็นการ รีวิวนะครับรีวิวสินค้าที่ผมได้ ทำการ สั่งซื้อผ่านโซเชียลเน็ตนะครับตัวนี้ผมซื้อผ่าน เพจนะครับเป็นเพจเจอร์นะครับ ซื้อผ่านเพจเจอร์เพจชื่อว่า เราเตอร์นะครับ เพจนี้คือเพจเราเตอร์ Trimmer นะครับ ทางเพจเจอร์นะครับเป็น ตัวนี้ก็ซื้อมา ในราคาเงิน 1,000 บาทแถม10 บาทนะครับ เงิน 1,000 บาทแถม10 บาทนะครับหมายความว่า ราคา พร้อมค่าส่ง นะครับพร้อมค่าส่ง ก็เป็นทั้งหมด990 บาท ก็คือให้เงิน แบงค์ 1,000 บาทนะครับ ก็ทอนมา10 บาท นะครับเพราะช่วงนี้ผมก็ ทำการ ซื้อนะครับจัดหานะครับซื้อจัดหาพวกอุปกรณ์เครื่องมือช่างมาไว้นะครับตามที่มี จังหวะและโอกาสนะครับก็ซื้อไว้ทีละเล็กทีละน้อย ก็เวลาจะหาใช้นี่ก็ไม่ต้องไปหยิบไปยืมใครนะครับ อีกอย่างก็พวกเป็นเครื่องมือช่างต่างๆนี่ก็ เราเป็นผู้ชายเราก็ต้อง ทำเป็นนะครับทำเป็นหมายความว่า บางอย่างเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยการ ทำให้เราทำการ ทำซ่อมเล็กๆน้อยๆมันก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเครื่องมือเครื่องไม้ที่มัน ทุ่นแรงหรือว่าเพื่อความสะดวกนะครับ ก็ เป็นการรีวิวนะครับเพราะว่าก็อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้นะครับเกริ่นไว้ในหลายๆคลิปมาแล้วนะครับเพราะการซื้อของออนไลน์เนี่ยก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องทำการ บันทึกเป็นทั้งภาพนะครับบันทึกเป็นภาพโดยเฉพาะในเรื่องของ ภาพนิ่งและก็ภาพเคลื่อนไหวก็คือภาพวิดีโอนะครับ ภาพวิดีโอคือมันไม่ใช่ตัดต่อนะ เพื่อเป็นการสื่อ ว่าเราไม่ได้ สินค้าที่เราสั่งเนี่ยถูกต้องตรงตามปกไหมนะครับเพราะว่าหากเราซื้อแล้วมันไม่ถูกต้องตรงตามปก เราก็ต้องสามารถที่จะเคลมก็คือส่งคืนสินค้ากับทางร้านได้นะครับ ก็ สินค้านิดนึงนะครับแบรนด์ตัวนี้ตามที่ผมสั่งนะครับผมสั่ง สินค้าตัวนี้เมื่อวันที่22นะครับ สั่งเมื่อวันที่22เดือนมกราคมปี พุทธศักราช2566นะครับสั่ง22ก็ได้รับวันนี้นะครับ ได้รับวันนี้วันดีเลยล่ะวันนี้26นะครับวันพฤหัส ก็ใช้ระยะเวลา 2-3 วันนะครับ2 วันถึงนะครับ ก็สั่งวันที่22ก็ช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับ ก็ได้วันนี้นะครับได้วันนี้ ก็ 11 นาฬิกาเหมือนกันก็ประมาณ 2-3 วัน นะครับ ก็ส่งโดยของบริษัทเคอรี่นะครับ เคอรี่ส่งเร็วนะครับแต่บริษัทอื่นจะช้านิดนึงนะครับ เคอรี่ส่งเร็ว ก็ตามข้อมูลที่ผมสั่งนะครับก็จะบอกว่าเป็น ตัว เราเตอร์ Trimmer นะครับเป็นแบรนด์ไทยนะครับ ซึ่งตามที่โฆษณาเขาบอกว่าที่ตัวผมสั่งเนี่ยตัวเราเตอร์เนี่ยเหตุผลที่ผมสั่งเนี่ยมันใช้สำหรับพวกงาน ประดิษฐ์งาน แกะสลักงานพวก DIY นะครับ คำว่า DIY เนี่ยก็หมายถึงงานที่เราทำเองนะครับ เป็นงานที่เราทำเอง ที่ทำด้วยตนเองงานตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับคือเรียกคำว่า DIY เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่างานที่เราทำเองนะทำขึ้นเองนะครับ ก็เป็น trimmer นะครับ เราเตอร์ trimmer ก็ขนาด 530 วัตต์นะครับตามที่โฆษณานะ ก็จะมีแถมพวก ดอกเราเตอร์นะครับดอกเราเตอร์12 ดอก นะครับดอกเราเตอร์12 ดอก ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เวลาที่ผมสั่งนะคือเวลาที่ผมแกะเนี่ย ผมจะใช้วิธีการ ตัดแบบ ไม่ได้ไปตัดแบบทำลายนะครับ ตัดเพื่อว่านำ วัสดุสินค้านี้สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนะครับ คือผมจะแกะดูในส่วนที่ ไม่ได้แกะไม่ได้ตัดแบบฉีกแบบทำลายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูกัน ขอวัสดุนะครับ วัสดุเนี่ย มีการบรรจุหีบห่ออย่างดีนะครับ หีบห่อมาอย่างดี แต่ข้างในดูตามที่ดูก็น่าจะเป็น กล่องนะครับ น่าจะเป็นกล่อง พลาสติก มีกาว พลาสติกอย่างดีเลยนะ มีการ ห่อพลาสติกกาวอย่างดี มัดมาอย่างแน่นเลยนะครับ พันด้วยเทปกาวอย่างแน่นเลย เทปกาวนะครับ แกะเทปกาวออก โอ้ห่อแน่นดีมากวัสดุนะครับ เดี๋ยวผมหา ปากถุงอยู่นะครับ หาปากถุงอยู่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน มองหาปากถุงอยู่ ถ้าตัดแบบทำลายมันไม่ยากนะครับ แต่ว่า ผมก็จะตัดทำแบบ ถุงพลาสติกเนี่ยแบบเอาแบบสามารถนำมาใช้ได้อีกนะครับ ก็จะได้มาทำการ บรรจุหีบห่อนะครับ เดี๋ยวดูอยู่นะครับ เดี๋ยวผมยังหาที่เจาะไม่เจอนะครับ เดี๋ยวจะต้องปาด อาจจะต้องปาดตัวข้างบน อาจจะต้องตัดตัวข้างบนนะครับ นะครับเดี๋ยวแกะดูนะครับแกะเดี๋ยวต่อจากถุงพลาสติก เดี๋ยวแกะออกให้เห็นเลยนะ ถุงจะแน่นนิดนึง ครับ ถุงนะ แล้วกล่องที่ผม เป็นกล่องสีดำ เดี๋ยวผมจะแกะดูนะครับ จะแกะดู เป็นยี่ห้อ OSUKA นะครับ OSUKA OSUKA นะครับ OSUKA นะครับ ยี่ห้อ ตามที่เขียนนี่คือ OSUKA 12 PC OSUKA 12 PC นะครับ เดี๋ยวเปิดดูนะเดี๋ยวจะเปิดดู ว่ามันตรงตาม ที่สั่งไหมนะครับราคา ชื่อเหมือนชื่อญี่ปุ่นแต่ว่า เป็นตามที่บอกอะ ที่คนขายก็บอกว่าเป็นเม็ด เป็นแบรนด์ไทยนะครับเป็นแบรนด์ไทย ยี่ห้อ OSUKA Japan เอา บอกว่า Japan เทคโนโลยี เป็นเทคโนโลยีของญี่ปุ่น นี่ครับวัสดุที่เปิดมาแล้วนะครับ ก็จะมี คู่มือนะครับเอกสารคู่มือ เป็นภาษาอังกฤษ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษ ก็จะบอกนะครับเป็นคู่มือ บอกส่วนประกอบอะไรต่างๆนะครับ ตามเอกสารนี้ก็จะบอกว่ามี ส่วนที่แถมนะส่วนที่แถม ก็จะมี ตามรายการนะบอกว่า ดอกสว่าน12ดอก มีตัวที่มานะครับที่มา เดี๋ยวทูตัว อุปกรณ์นะครับ กุญแจ นะครับที่มา ก็น่าจะนี่มั้งดอกเราเตอร์ดอกสว่านน่าจะชุดนี้ นี่ก็คือเราเตอร์ อันนี้น็อต นี่เราเตอร์นะครับ ตัวเราเตอร์ ตัวเราเตอร์นะครับ ก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็โอเคก็พอเหมาะมือ พอเหมาะมือ ก็มีสำหรับตัวรัด ตัวล็อกนะครับล็อกให้แน่นไม่ให้ฝุ่นไม่อะไรมัน ระดับสูงต่ำ นะครับสูงต่ำปรับระดับสูงต่ำ ผมจะลองเสียบไฟเปิดดูนะครับ ก็โอเคใช้ได้นะครับ ก็โอเคครับก็ใช้ได้เปิดสตาร์ทติด OSUKA เทคโนโลยี Japan ก็ราคา 1,900 ก็คือตีสักพันตัวกลมๆก็1,000ตัวตีลูก ตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ1,000ก็พอโอเคอยู่นะครับก็โอเคพอได้ อยู่ พอซื้อนะครับพอซื้อมาไว้ใช้ ดอกนะครับดอก ดอกสว่านเดี๋ยวดูก่อนมันครบตามจำนวนก็คือ12ไหมนะครับ ดอกสว่าน หนึ่ง ผมนับก่อนนะครับ 1ชิ้น 2ชิ้น 3ชิ้น 4ชิ้น 5 6 7 8 9 10 11 12ก็โอเคครบครับ ก็โอเคครบนะครับ ครบตาม จำนวนที่ โฆษณานะครับ ก็ต้องโอเคก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมและติดตาม ก็อยากฝากไว้นะครับ เวลาท่านถ้าเราเป็นผู้โดยเฉพาะผู้ชายนะครับ โดยเฉพาะผู้ชายก็เวลาซ่อมงานในบ้านเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ต้องไปจ้างเขานะครับ เพราะบางครั้งการจ้างก็เป็นภาระ ต้องหาเหมือนกับบางต้องไปง้อไปงอนนะครับ ให้เขามาทำให้นะครับ ผู้ชายส่วนใหญ่มันก็ต้องเป็นนะครับ งานเล็กๆน้อยๆต้องฝึกไว้ ต้องฝึกต้องทำนะครับ เพราะมันไม่ได้เกินความสามารถผู้ชายนะ การซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆในบ้านนะครับ ก็โอเคก็คงพอกันแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ คงพอแค่นี้นะครับ ต้อง ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ ขอให้ ผู้ที่รับชมและติดตามจง มีอายุวรรณะสุขะพละนะ คิดสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาทุกประการนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่าน นะครับ สวัสดีครับ